ยินดีต้อนรับนักธุรกิจเข้าสู่ธุรกิจเสรีอันไร้ขีดจำกัด
สวัสดีค่ะ สุจีรา เทพสุนทรค่ะ หรืออาจารย์ตูนนะคะ ดิฉันเองเคยทำงานประจำมาเป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปี ฝันอย่างหนึ่งของคนทำงานประจำอย่างดิฉันคือ อยากมีกิจการเป็นของตัวเองค่ะ แต่ด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างทำให้ความฝันอันนั้นเป็นไปไม่ได้ จนได้มารู้จักธุรกิจเครือข่าย ที่สามารถทำให้ฝันของดิฉันเป็นจริงโดยไร้ขีดจำกัดค่ะ แต่เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ได้สัมผัสกับสิ่งที่วิเศษและมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นในธุรกิจเครือข่ายค่ะ คือเราสามารถฝันแล้วสร้างฝันไปกับทีมงานอีกมากมายหลายคน แล้วก็ได้ช่วยคนที่เขามีฝันเหมือนเราให้เดินไปกับเราได้อีกด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะที่ดิฉันเลือกทำ Megalife เนี่ย เพราะว่าปัจจัยหลาย ๆ อย่างและนวัตกรรมของความคิดและการกระทำและแนวทางทำให้ดิฉันมองว่า มันคือทางลัดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ สิบห้า ปีที่ดิฉันอยู่ในธุรกิจเครือข่าย สิ่งที่ฉันเสียดายคือเห็นคนหลาย ๆ คนเดินเข้ามาแล้วจากไปทั้งๆที่ยังรักธุรกิจเครือข่ายอยู่ แต่ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างหรือความไม่พร้อมที่เขาได้ไปสัมผัสมา วันนี้ค่ะ Megalife ค่ะ เราช่วยเหลือคุณได้ค่ะ วันนี้บาดเจ็บมาเย็บแผลที่เราค่ะ แล้วเราก็จะเยียวยาให้แผลของคุณหาย และรวมทั้งพาคุณไปสู่ความฝัน จับมือไปด้วยกัน เราจะไม่ปล่อยมือกันค่ะ Megalife ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ไปให้สุดขอบ